แต่ว่าแต่งหน้าฉ่ำมากวันนี้
เออ
นะ
สวยแม่อ่ะ
มันก็เดี๋ยวมันก็ไม่นั่งแก่งมั่งอีทิพย์โอ้ เอาอันนี้มาหน่อยสิ ขยับมาหน่อย
เออ อ๋อ
จะวางนี้เนี่ย
ฉันขำเธอที่แต่ว่าเออให้ฉันนักเก่งแต่กลัวฉันไม่เก่งเธอเหรอพี่หญิงลีน้องอะไม่เคยแกล้งแม่ นะแม่
กราบสวัสดีค่ะ
เออ
ในนามของเสกคเทวีวันนี้มาในเต็มยศวันจันทร์สีเหลืองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้การของพระมหาเทวีเจ้านะคะเราต้องออกแถลงการณ์ณบัดเดี๋ยวนี้นะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ว่าก็แล้วแต่นะคะที่ไม่ใช่การของเมืองทิพย์
อ่า เออ วีนวีเออ อ่า
อย่าเสนอเข้ามานะคะในการนี้พระมหาเทวีเจ้านะคะใช้หลักคำพูดใช้หลักภาษานะคะได้ตรงอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการของพระมหาเทวีเจ้าที่ออกว่าราชการนั่งบัลลังก์ต่างทองออกราชการณบัดเดี๋ยวนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้เกิดดราม่าเรื่องคำพูดขึ้นมาอีกนะคะมิสอนอมีอยู่แน่นอนค่ะ
อ่า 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 เออ
เออเพราะฉะนั้นในการนี้กราบสวัสดีนะคะคนที่เข้ามาติดตาม
กี่พันแล้วแม
นะคะ สอ่งพันเก้าร้อย คน
เออนะ
นะคะวันนี้อาจจะมาสายนิดนึงแต่เราก็ต้องมานะคะนะคะเปิดไลฟ์เข้ามาเราต้องมาค่ะขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะเพื่อจะได้ให้คนที่ว่าอยากจะติดตามอยากคนไหนที่ว่ากำลังทำงานทำการอยู่ก็ได้เข้ามาดูพระมหาเทวีเจ้าแถลงการณ์ณบัดเดี๋ยวนี้นะคะ
อ่ะเพราะ อ่า
อันดับแรกขอฝากเป็นกำลังใจกับประสบนิกรของเรานะคะชาวเมืองทิพย์นะคะเพราะฉะนั้นจะเดินทางไปไหนวันนี้มีตลาดนัดอย่าลืมพกแมสนะคะพกเจลล้างมือนะคะอ่อนก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใช้เจลล้างมือนะคะถูๆเข้าไปนะคะทำความสะอาดซอกมือซอกอะไรเรียบร้อยแล้วก็ใส่แมสเพื่อเดินทางออกมาจับจ่ายใช้สอยนะคะในตลาดนัดหรือว่าเราจะเดินทางไปทำงานทำการวันนี้วันทำงานทำการของหลายคนหลายท่านเพราะฉะนั้นกราบขอบพระคุณค่ะ
อืม อ่า
สี่พันเจ็ดร้อย คนค่ะเข้ามาดูณตอนนี้นะคะขอให้มีความสุขความเจริญคิดการใดก็ขอให้สมความปรารถนาแล้วก็นะคะมีขั้นมีตำแหน่งคนที่รับราชการก็ขอให้มีขั้นมีตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินให้ปังปุริเยตลอดปีตลอดไปนะคะในการนี้พระมหาเทวีเจ้านะคะออกบัลลังก์ต่างทองนะคะว่าราชการด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นในการนี้นะเราก็แต่งหน้าแต่งอะไรเห็นไหมของเขาดีไหม
อ่า อ่าความสวยอ่าแม่ เลิศ เออ
เอฟ ซีดูนะคะ
เออ
เอฟ ซี ที่น่ารักดูค่ะนะคะโอ้ยหา
อ่า
ห้าพันสามร้อย คนขอคนละหนึ่งแชร์นะคะขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ในการปฏิบัติภารกิจของพระมหาเทวีเจ้านะคะณ ที่ว่าการออกแถลงการณ์ณที่นี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะไม่ว่าท่านจะเดินทางไปไหนขอเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือพกแมสพกเจลแล้วให้เน้นความปลอดภัยด้วย
อืม
นะคะเน้นความปลอดภัยด้วยการใช้รถใช้ถนนนะคะไม่ว่าท่านจะเดินทางไปไหนอย่าลืมเราต้องดูแลความปลอดภัยเช็ครถเช็คอะไรให้พร้อมเพื่อจะได้ลดอุบัติเหตุในท้องถนนนะคะด้วยความปรารถนาดีจากพระมหาเทวีเจ้าที่เป็นห่วงพระสงฆ์นิกรทุกคนทุกชนชั้นนะคะในการนี้นะขอให้มีความสุขความเจริญแล้วเรานะคะจะมาทำการไลฟ์สดแล้วก็วันนี้มีการโฟนอินนะคะมีการโฟนอินใครอยากจะถามอะไรอยากจะรู้เรื่องอะไรมีการโฟนอินเข้ามาแต่ก่อนการเปิดการโฟนอินนะคะเราจะมาแนะนำกันแดดดีๆนะคะกันแดดดีๆจากพระมหาเทวีเจ้ามาอีกแล้วค่ะกันแดดหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเอามาเลยค่ะ
อืม อ่า โอเค อ่า
เอามาเลยค่ะลูก นะคะเพราะฉะนั้น
ซีแอล
นะคะ เอา อีง้อ
แม่อย่าวี
อีนี่ก็ง้อจริงๆนะคะกันแดด
อ่า ซี แอล
ซี แอล นะคะเนี่ยกันแดด ซี แอล
อ่า
นะคะเป็นกันแดด ซี แอล นะคะเนี่ยนะคะเรานะคะใช้จริงอะไรจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
เออ
เออเพราะฉะนั้นกันแดดเขาดีจริงๆ ซี แอล เนี่ยนะคะเพราะว่าเพราะฉะนั้นนะคะ
อ่า
มีหนึ่งเฉดสีนะคะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยค่ะนะคะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะ
อืม อ่า
กันแดด ซี แอล เนี่ย
โอเค
นะคะเหมาะทุกสภาพผิวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
อ่า อ่า
อืม
มาเดี๋ยวช่วยถืออ่ะ
ทำให้หน้าเด็กทำให้หน้าเด็กเลยนะคะ เอฟ ซี ขาประสบนิกรขาทำให้หน้าเด็กตั้งแต่แรกใช้แล้วก็เป็นแบรนด์แรกที่มีสารสกัดจาก
อ่ะ อ่ะ หายา
ไฮยานะคะจากประเทศญี่ปุ่น
เลิศ
นะคะแล้วก็นะคะ จำไว้เลยว่า ทำให้หน้าเด็กตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
เออ
เออแล้วก็มีสารสกัดจากไฮยานะคะเป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อ่ะ เลิศ
โอ้ยกันแดดอะไรมันจะปังปุริเยแบบนี้
เออ
นะคะนี่ค่ะกันแดด
นั่นแหละ
ซี แอล ค่ะกันแดดซี
เลิศ
แอล นะคะในการนี้นะคะกันแดด ซี แอล เพราะฉะนั้นเขาปักหมุดปักลิงก์ไว้ให้แล้วเพราะฉะนั้นใครสนใจกันแดด ซี แอล หน้าเด็กนะคะมีสารสกัดจากไฮยาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะนี่ค่ะกันแดดของเขาปังปุริเยคนเมืองทิพย์เรานะคะอากาศแดดร้อนๆแบบนี้จะต้องใช้กันแดดนะคะ ซี แอล นะคะมีสารสกัดจากไฮยาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะนี่ค่ะต่อไปนะคะจบตรงนี้จบรีวิวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าสู่นะคะการโฟนอินนะคะเอา
ได้ไหม โอเค
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับ เจ็ดพัน คนค่ะขอบคุณมากเออเพราะฉะนั้นพระมหาเทวีเจ้านะคะอยากจะโฟนอินปรึกษาอะไรวันนี้เราเอาทุกเรื่องเลย
เอ อ อ่าเรื่องเรื่องอะไรดีวันนี้
นะคะ โอ้ทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
เพราะว่าเราเราแยกหัวข้อมาเป็นสามวันแล้ววันนี้คลุมไปทั้งหมดเลยค่ะทุกเรื่องนะคะแล้วก็เดี๋ยวนะคะ
เออ เออ อ่าเรื่อง อืมเรื่องมงมิสอนอล่ะ
โอ๊ยมองมิสอนอเราไม่ต้องพูดถึงใครทำอะไรไว้มันรู้แก่ตัวมันอยู่
เออ เออ
นะคะ คำราชาศัพท์ใช้ได้ค่ะ
เออ
นะคะ ประกาศณที่นี้เลยคำราชาศัพท์ใช้ได้นะคะเราไม่ได้มาทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย
เออไม่ได้เสื่อมเสีย
เออไม่ได้เสื่อมเสียอะไรใครไม่ได้กล่าวบุคคลที่สามให้ร้ายใครเพราะฉะนั้นใช้ได้ค่ะ
เออ เออ
เออ อย่างโง่ เรียนศึกษาซิสมองค่ะ
เออ เออเออนะ
สมองเออมึงอย่าดักมึงอย่าแดกหญ้าแทนข้าว
อ่า
เออ นะคะเพราะฉะนั้นอีตัวไหนที่ดราม่าน่ะอย่าแดกหญ้าแทนข้าวเพราะฉะนั้นอย่าให้กูวีน
อ่า อ่า
เออ
เออ
ไปอ่านในหัวข้อกฎหมายบ้าง
เออ
นะคะไปอ่านในหัวข้อกฎหมายบ้างว่าเขาเขียนไว้อย่างไร
อืม เออแล้วก็
กฎหมายฉบับไหนรองรับ
เออ
กฎหมายฉบับไหนที่ ทำเกี่ยวกับเออพูดคำราชาศัพท์แล้วมันผิดมันอย่างโน้นอย่างนี้แต่ถ้าคุณเอาไปแกงเขาเอาไปกล่าวร้ายเขาเอาไปว่าเขานั่นแหละค่ะ
เออ โอเคได้เลยอ่ะ
นะคะเออเพราะฉะนั้น
อืมสมมติ
ทำการโฟนอินค่ะ
เออ ถามดูซิว่าชีเคยดูลิเกไหมไม่รู้สงสัยไม่เคยดูลิเก
เออก็มึงถามไปในไลฟ์แล้วไม่ใช่เหรอเออ
เออสงสัยไม่เคยดูลิเกไง
เออ
สภาพนะน้องนะได้เออ
ค่ะ นะคะขอบคุณนะคะเจ็ดพัน
อืม
กว่านะคะเจ็ดพัน คนที่เข้ามาดูนะคะ
อ่า อ่าโอเค
เดี๋ยวเราจะทำการโฟนอินเอาโฟนอินเข้ามาเลยค่ะ ฮัลโหลค่ะ เอาอีกที่เปิดเสียงตรงไหนลูกนี้ มึงก็ไม่ไปเปิดเสียงให้กูกูจะไปรู้ไหมเนี่ย เออ
อ่า
เอา
แม่พระมหาเทวีนะครับ
สวัสดีค่ะ
โทรมาจากหัวเมืองกาฬสินธุ์ครับ
นั่นไงเห็นไหม
อากาศเย็นมากเลยครับ จะมาให้กำลังใจแม่ครับ
ค่ะให้กำลังใจว่า
ในการที่ถูกกำลังจะถูกปรองปองร้ายครับ
อ๋อกำลังจะถูกปองร้าย พูดไปเลยค่ะว่ายังใด
เออ
ก็ขอให้แม่สู้ๆครับ
อ๋อแม่สู้อยู่แล้วค่ะเพราะแม่ไม่ได้ทำการอันใดผิดค่ะ
เออ เออ
ใช่ครับ
อืม คนแบบแม่ไม่เคยกล่าวถึงบุคคลที่สามไม่เคยให้ร้ายใครค่ะ
แม่ต้องปังต่อไปครับ
ค่ะไม่ต้องปังต่อไปค่ะขอบคุณที่ให้กำลังใจแม่มาตลอดค่ะ
เออ เออ
เออ
รักแม่นะครับ
โอเคค่ะสายต่อไป
อ่า
เอ อ อย่าลืมนะค่าไทยเขาก็ดูออกคนที่ว่าเขามีมันสมองจริงๆอะค่ะ
เออ เออ
ฮัลโหลค่ะ เอาสายหลุดไป
ไม่อีพวกนี้มันนี่ไงมันชอบถ่วงความเจริญไงอีดอกชอบแกล้งบ้าไม่อยากจะพูดเยอะดอก
โอ้ยกูละขำมง ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะเสียงจากพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ค่ะ
คุณแม่จำหนูได้ไหมคะ
ชื่ออะไรคะ
น้องเซนนี่ค่ะ
โอ้ยน้องเชนนี่ว่าไงคะ
ที่หนูไปอมควายพระมหาเทวีเจ้าวันนั้น
ว่า
ว้ายตายแล้วมึงอย่ามาพูดโอ้ยมึงไม่เคยกูไม่เคยมีควายให้มึงอม <laughs>
หน้าแม่เหมือนไก่ชนเลยค่ะ
โอ้ยแหมมึงมาเปรียบเทียบกับกูเดี๋ยวกูจะตบเลยนะ
เออ
เออ
ค่ะ
ค่ะก็ขอให้มีความสุขความเจริญปังปุริเยนะลูกนะ เอาต่อไปเลยค่ะ นะคะบางทีมันสายมันซ้อนกันต้องรอสักครู่หนึ่ง
บังปุริเย
เออ
ความสวย โอ้ยตายแล้ว แม่ฝากบอกครัวเมืองทิพย์ด้วยว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำ
นะคะสำหรับครัวเมืองทิพย์นะพวกนี้นะคะเราจะไปทำนะคะ
เพราะว่าวันนี้แม่
เออแปดพันคนขอบคุณค่ะอุ้ยตายแล้วมาแล้วค่ะแปดพันคนนะคะ
มันไม่ได้ไป แม่ แล้วก็บอกเขาด้วยว่าเรื่องคลิปอวยพรเดี๋ยวจะทยอยทำให้เสร็จเลย
ฮัลโหลค่ะ เรื่องคลิปอวยพรนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ให้ พระมหาเทวีเจ้าทำคลิปอวยพรเราจะทยอยทำแล้วก็ตอนนี้ก็ทำไปเรียบร้อยแล้วจะ จะทยอยส่งให้นะคะ
แม่มันยังทำไม่หมด
ก็ใช่ก็บอกแล้วว่าทยอยทำ
แม่
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลนี่ใช่แม่แม่หญิงลีไหมคะ
ค่ะว่าไงคะ
แม่สู้ๆนะคะ
สู้ๆตลอดเลยค่ะแม่ไม่เคยแม่ไม่เคยทำอะไรผิดแม่ไม่เคยให้ร้ายใครสู้ค่ะ
ใช่นะแม่รักแม่ที่สุดเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แม่อวยพรหนูได้ไหมคะหนูอยากมีแฟนมากๆเลยค่ะแม่
ก็ขอให้หนูมีแฟนมีเจ้าหลวงสมบารมีของลูกนะคะสมจิตสมใจนะคะหนู
รักแม่นะคะ
โอเคค่ะสายต่อไป อ้าวโอเค
แปดพันกว่าแล้วแม่
ก็ใช่ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล พูดมาเลยค่ะ
อย่ากั้นขำอยู่
อะไรนะ อืม ผ่านก่อนนะคะ ผ่านก่อน เออลำใหญ่เกิน เออ มาแล้วสวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ อืม โอ้ย
อืม สายมันชนกันหรือเปล่า
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
พูดค่ะ ไม่ใช่เงียบอยู่
<laughs> อย่าวีนเจ๊
อันนี้ใช่พระมหาเทวีเจ้าไหมครับ
ค่ะ ไม่ใช่ว่าขายขำอยู่ พูดค่ะ
ไข่สวย
พระมหาเทวีพระมหาเทวีเจ้าวันนี้แต่งชุดในธีมอะไรครับ
อะไรนะ
พระมหาเทวีเจ้าแต่งชุดธีมอะไรครับวันนี้
อ๋อ ใส่ในสีประจำวันของเราค่ะ สีเหลืองค่ะ
อ๋อวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ วันจันทร์ค่ะ
พระมหาเทวีเจ้าผมเป็น เอฟ ซี ครับสวยจังเลยครับท่าน
โอเคค่ะ นะคะ ขอขอให้เป็น เอฟ ซี ตลอดไปนะคะ
พระมหาเทวีเจ้าอวยพรให้หน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดการใดก็ขอให้สมความปรารถนาสมใจนึกทุกอย่างค่ะ
อ๋อขอบคุณครับพระมหาเทวีเจ้า
โอเคค่ะ เสียงหล่อมาก เออ
ครับ
แหมอีดอกนี่ก็มานั่งสั่นหัวโอ๊ย
เออ
เออ
เช
เดี๋ยว สวัสดีค่ะ ตือตาตือตาคืออะไรคะ
อย่าวีน
ฮะ คืออะไร
เออ
อ๋อ กูไม่ได้วีนค่ะ กูแค่บอกเออ
เออ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าไง
สวัสดีค่ะแม่
ดูไปที่แปดพันคน อะไรนะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ มีการอันใดคะ
หนูโทรจากหัวเมืองหัวหินนะคะ
อะไรนะ
หนูโทรจากหัวเมืองหัวหินค่ะ
ค่ะ หัวหัวเมืองหัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ว่าไงคะ
ค่ะ ติดตามแม่มานานมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
มีการอันใดจะพูดก็พูดเลยค่ะ
ค่ะ ขอให้แม่การงานปังๆมากๆนะคะ รักแม่ตลอดค่ะ
โอเค แม่ก็เหมือนกันก็ขอให้การงานการเงินของลูกปังปังปุริเยตลอดปีตลอดไปค่ะ เช่นกันค่ะ นะคะ
ค่ะ โทรติดยากมากเลยค่ะ
เออ
ดีใจมากค่ะแม่
โอเคค่ะ ผ่านนะ
ค่ะ
โอเค
เออเลิศ
เออ
นะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจ็ดพันสี่ร้อย คน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ นะคะ
เออ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล
แม่
ไหว้ขาเจ้าหลวง
แม่ได้ยินหนูอีกแล้วโทรว่ามีติด
เออ มันเลยหวะโทรหวะจิติด
เออ
ติดติดเยอะไส้โจดเกิ ตายรู้ว่าอีติดหรือว่า
มันเลยโลกก็อย่าเพิ่งตายโห้งก่อนนะคะโลกอย่าเพิ่งตายโห้งก่อนค่ะติดแล้วค่ะโลกค่ะ
เออ
ดีใจไล่วันวันโทษติดเลยโอ้
แม่โอ้ยแม่ก็ให้กำลังใจลูกตลอดเลยค่ะภาษาเมืองทิพย์เราเป็นภาษาที่สุภาพค่ะลูก
อ่า
ลูกยุ่งว่าเมืองพลานะคะแต่ว่าตอนนี้อาจารย์ กทม
เหรอคะโลกโยว่งพระโยว่าเมืองพระนะคะโลกจิตใจดีอยู่แล้วพอจะดันโลกอยู่ตรงไหนก็ค่อยมีความเจริญเจริญนะลูกนะ
ถ้าถูกค่ะแม่ก้อยแม่มีความสุขความเจริญนะคะถึงนี้หลูมีแรงเหลืองที่ว่าเขาแย่งความแม่นะ
ค่ะว่าเลยค่ะ
ที่ว่ามันบอกว่ามันไปดำเนินคดีกับแม่ให้มันไปดำเนินคดีกับแม่ที่ศาลพระภูมิหน้าบ้านมันนะ
เออ
ไม้แม่เป็นพระมหาเทวีเจ้าเวทเมืองทิพย์ไม่มีกฎหมายน้อยทำลายแม่ได้แม่เข้าใจไว้กันนะคะแม่ไม่ต้องกลัวมัน
แม่ไม่เคยกลัวค่ะพอการว่าจ้าของแม่แม่ไม่เคย
แจ้งความนะ
ไม่เคยนั้นเลยค่ะ
คิดร้ายต่อใคร
ครับแม่เชื่อรู้แต่มันค่ายครับตายครับต่อหน้าตะกัวตะกัวจันไปแจ้งกับศาลพระภูมิหน้าบ้านมันดู
ก็นั่นแหละแม่บอกแล้วว่าไปแจ้งกับซ่านปะพุ่มหน้าบ้านแล้วไปแจ้งกับซ่านปะพุ่มตาตุ่มมันเลยค่ะ
แม่รู้ไหมลูกปืนมันต้องลูกให้ติดติดโคนั่นลูกรอนแปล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 เลยนะ
เออ
เออ
บาปมาเหยียดแม่หมดบอกเงี้ย
เออ ตายแล้ว
เออใจเย็นดี
มีคนวีนมาแล้วค่ะ
เออ
บาปเนี่ยเออ
เออ
ก็ให้แม่มีความสุขความเจริญก็ให้อายุมั่นขวัญยืนก็ให้แข็งแรงสุขภาพดีๆนะครับติดติดกันนะแม่นะ
ค่ะแม่ก็ขอให้พรของเทวันโลกอวยพรให้แม่จงโยนกลับไปเมื่อนเท้าพันเท้าลูกเออเมื่อนเท้าแส้นเท้านะคะขอให้มีความเจริญปังๆตลอดปีตลอดไปนะคะ
จากหนองชิงช้างนะคะ
ค่ะจากหนองจริงจังค่ะ
เออ
จ้าสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะนะคะฟังไว้นะ เออถ้ามึงรับรู้ด้วยญาณอะไรก็มึงฟังไว้นะ
เออ
เออ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีพระมหาเทวีเจ้าครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ พระมหาเทวีเจ้าน่ารักมากเลยนะครับ
ค่ะว่าผือคะ
สร้างเสียงหัวเราะให้ น้องๆเด็กๆเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ลูกสบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
ค่ะก็ขอให้สบายดีแล้วก็เป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจนะคะให้ลูกได้ศึกษาเหล่าเรียนให้ประสบความสำเร็จทุกด้านนะคะลูก
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
อืม ฟังไว้บ้างนะคะ
อืม
อืมคนที่คิดจะแกงจะเลยก็ค่ะเออ
อืม
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ พระมหาเทวีเจ้า
นะ คะ
พูดอยู่ค่ะ
น้องวันนิกาจากหัวเมืองลำปางค่ะ
ค่ะวันนี้ดามาจากว่าเมืองลำปางว่าไงโลก
ก็คือจะมาแสดงความดีใจกับแม่แล้วก็พี่ทิพย์ค่ะ ที่มีงานเข้ารัว
โอเคค่ะแม่กายวิทิพย์ก็มีกำลังใจมีแรงใจมาจากพวกโลกทั้งหลายก็ค่อยโลกนะคะทำการนันใดโยก็ค่อยมีความสุขความเจริญนะคะ
ๆค่ะ น้องวันนิการักแม่กับพี่ทิพย์นะคะ
อ๋อน้องวนิกาไงที่เคยส่งขนมให้ทานน่ะ
เออ ก็ใช่ก็น้องวานิกานี่แหละนะคะอย่าลืมนะน้องวานิกานะแม่ก็ยังรักลูกแล้วก็ยังให้กำลังใจลูกตลอดนะลูกนะ
ค่ะแม่แล้วก็ที่น้องวันนิการ้องเพลงให้แม่ฟังในแชทนะคะ
อ๋อค่ะโอเค
ค่ะแม่
แม่ชอบมากเลยลูกเออ
ค่ะ
โอเคค่ะลูก
ค่ะรักค่ะ
ค่ะรักค่ะโอ้ยตายแล้วนะคะมาจากหัวเมืองลำปางก็ยังรักพระมหาเทวีเจ้าแล้วมึงเป็นใครคะ
อ่า เออ
เออ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะว่าพลือคะ
โอ้ยดีใจว่าได้โทรติดสักทีค่ะแม่
ค่ะแม่ก็ดีใจที่ได้คุยกับโลก
โอ้ยหนูมาโทรมาจากดอนเมืองนะคะ
อ๋อมาจากดอนเมืองอีทิพย์
ฮะ
นายดอนเมือง International Airport ค่ะแม่
เออดอนเมืองอีเจนโอ้ยกูพูดภาษาอังกฤษแม่แม่ไม่ค่อย แม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
แม่ค่ะดอนเมือง International Airport ค่ะสนามบินนานาชาติดอนเมืองค่ะ
International Airport ดอนเมือง
อ่า ความสวย
เออ
ค่ะแม่จะบอกว่ามี เอฟ ซี แม่เนี่ยอยู่ที่ดอนเมืองเยอะมาก
ค่ะก็ก็ช่วยบอก เอฟ ซี จากดอนเมืองกันนะคะว่าแม่เนี่ยนะคะให้กำลังใจทุกคนและก็ขอให้ทุกคนผ่อนภัยจากโควิดที่สิบเก้าและก็มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปลูกนะ
ค่ะแม่ แม่หนูพูดภาษาใต้หนูฟังไม่หมดหนูฟังไม่ออกอะค่ะ
เออ
อ๋อถ้านั่นก็พูดเดี๋ยวแม่พูดภาษากลางให้ฟัง
เออว่าอ่ะ
นะคะ แม่ขอ
แม่ขอ
แม่ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขความเจริญคิดการใดก็ขอให้สมความปรารถนาแล้วก็ให้มีความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินตลอดปีตลอดไปค่ะ
อ่ะ เออ
ค่ะแม่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะเป็นกำลังใจเช่นกันค่ะลูก
ฝากไปถึง ฝากไปถึงคนที่มันมากวนแม่ค่ะ ที่มันจะฟ้องศาลน่ะ
โอเคค่ะ
ให้มันไปขอให้มันไปตายนะคะที่นั่นน่ะอีสัตว์นรกนั่นนะคะแม่
โอเคเพราะฉะนั้นมันได้ไปตายสมใจมันเลยค่ะลูก
เออ
ตีบอกให้มันน่ะมาสู้กับหนูนะคะหนูจะไปตบมันค่ะหนูชื่อนาเดียนะคะฝากบอกมันด้วยค่ะแม่
โอเคค่ะ ฟังไว้สินะใครที่ว่าเออใครที่ว่านั้นน่ะน้องนาเดียยืนหนึ่งมาแล้วนะคะ
แม่รักแม่
โอเคค่ะน้องนาเดียขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค
อืม
นะคะฟังไว้นะเออฟังไว้
อ่ะ อ่ะแม่อ่านเป็นบ้างอ่ะ
โอเค นะคะ แกงหนึ่งเออแกงไปแกงหนึ่ง
อืม
อวยพรแบบเดิมทุกคนโอเคค่ะอวยพรแบบเดิมทุกคนนั่นแหละให้ปังปังไป
ปังปังปุริเยแม่
นะคะ แม่ใส่เครื่องหัวแบบนี้เหมือนไก่แจ้เลยแม่
ไว้
ว้าย
มันไก่ชนหรอก
ไก่แจ้ไก่อะไรก็ช่างมันเถอะลูกเรามีความสุขเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเราก็ทำไป
เออ
นะคะ
อ่า
อยากเห็นแม่ลอนผมค่ะเดี๋ยวแม่ค่อยทำให้ดูนะคะ
อ่า
เออ แม่หนวดเขียวมากค่ะวันนี้กูไม่มีหนวดค่ะกูเกลี้ยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ
เฮ้อฮ่าฮ่าน่ารักค่ะขอบคุณค่ะฟันบนขาวนะแม่เออเอามา
เออข่าวอยู่ในแม่ยิ้ม เอฟ ซี ดูสักหนึ่งแมตช์
อืม อืมเออเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะเนี่ยค่ะกันแดด
<laughs> เอ อ
ซี แอล
อ่า
นะคะ อย่าลืมกันแดด ซี แอลนะคะ
กันแดดหน้าเด็ก ซี แอ
นะคะกันแดดหน้าเด็กเนี่ย
ล
ซี แอล ไม่ต้องแล้วเพราะว่ากูรู้เรื่องแล้วนะคะกันแดดตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากไฮยา
อ่า อ่า อ่า
นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
เลิศ
นะคะสารสกัดเนี่ยก็คือกันแดด ซี แอล มีสารสกัดไฮยานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทำให้หน้าเด็กใช้แล้วโอ๊ยหน้ามีออร่าจากห้าสิบเหลือยี่สิบจากยี่สิบเหลือสิบห้า
เออ อ่ะ เออ
นะคะเออเพราะฉะนั้นในการนี้นะคะขอให้ปังปุริเยตลอดไปแล้วอย่าลืมคนที่ติดติดตามครัวเมืองทิพย์นะคะเพราะฉะนั้นอีทิพย์วันนี้อ่ะมันต้องรับงานหลายอย่างเพราะฉะนั้นเราพร้อมถ่ายทำให้พรุ่งนี้ขอโทษนะคะมือสิบนิ้วขอโทษเพราะว่าอีทิพย์มันเหนื่อยกับมิตรสอนอของมัน
มันเหนื่อยมาก เออ
นะคะเพราะฉะนั้นเราจะทำให้พรุ่งนี้นะคะอย่าลืมกันแดด
เออ
ซี แอล กันแดดเนี่ยคือกันแดด ซี แอล มีสารสกัดไฮยานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้น่
อ่า หาซื้อได้ที
นะคะปักหมุดไว้แล้วหน้าเพจเพราะฉะนั้นขอให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปเงินทองไหลมาเทมาขอให้มิตรรัก เอฟ ซี แล้วก็มิตรรักนะคะแฟนเพจแฟนเพจ
แฟนเพลง เออ
นะคะของพระมหาเทวีเจ้าไม่ว่าจะติดตามในช่อง YouTube ช่องเพจวีนก็ขอให้มีความสุขความเจริญขอให้บารมีผีหลวงแห่งเมืองทิพย์ขอให้บารมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จงคุ้มพิทักษ์รักษา เอฟ ซี ของข้าพเจ้าให้พ้นจากโควิดให้พ้นจากโควิดที่สิบเก้าแล้วก็มีความปังปุริเยการเงินการทองให้ไหลมาเทมาเต็มบ้านเต็มเรือนกราบสวัสดีค่ะ โอ้ย แปดพัน คน เอฟ ซี เห็นไหม
เออโอ้ยเออ
ไม่ได้ขายโง่กี่ไลค์กี่ไลค์ก็แบบนี้เลยค่ะ
เออ แม่อย่าวีนแม่หนูยังไม่ได้จบจบจบไลฟ์อ่ะ
โอเค
อ่านะโอเค ชุดนะแม่นะไหนดูซิ
เออ
เอ อไหนแม่หมุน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 เจ๊อย่าวี
อ๋อกูจะไปหมุนตรงนี้โอ๊ย
เออโอเคหมุนเลยอ่ะ
โง่โง่ยิ่งประจำเลยเอา
หมุนเลยอ่าน
มาเลยสบายของนะคะนี่ค่ะเป็นชุดพื้นเมืองของเมืองทิพย์เราก็คือใช้ผ้าบาเตะนะคะ
อ่ะผ้าบาเตะอ้าวความ
เออ ผสมกับเสื้อลูกไม้
โอเคสวยอยู่อ่ะ
นะคะวันนี้นะคะใส่ชุดนะคะของวันจันทร์สีเหลืองค่ะพระมหาเทวีเจ้าเป็นไงบ้างคะนะคะ
โอเค เออ เหลืองอลามมากเลยแม่
เหลืองอลามค่ะ
เออความสวยหนึ่งเม็ด
เออ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย